เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ ตัว เอ่อ All in One Runtime นะครับนะ ซึ่ง เป็นตัวติดตั้งโปรแกรมที่ รวมพวกเอ่อ โปรแกรมจำเป็นต่างๆนะครับนะที่ใช้ในการเล่นเกมอ่าซึ่ง ผมเนี่ย เพิ่งลง Windows ใหม่นะครับนะ แล้ว ต้องเอ่อก็คือลง Windows ใหม่แล้วคือล้างเครื่องอะนะ ก็เลยไม่มีเกมเหลือสักเกมเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งติดตั้งเกมมาไม่กี่เกมเองนะครับนะ ซึ่งก็ นะครับนะโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่จำเป็นมากนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งลงไปเมื่อก่อน เมื่อไม่นานมานี้เองเมื่อประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนี้เองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อ ผมก็ใช้มานานแล้วแหละไอตัว All in One Runtime เนี่ยนะครับนะ แต่ว่า มันไม่มีโอกาสได้อัดสักทีนะ เพราะว่าเรามีของครบแล้วทุกอย่างครบแล้วหมดแล้วนะ ตอนนี้เพิ่งจะมาล้างเครื่องก็เลยเพิ่ง จะคิดได้ว่าโปรแกรมนี้เนี่ยมันก็จำเป็นมากนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับนะที่ เอ่อที่เป็น คอเกมเออทุกๆคนที่เล่นเกมอ่ะมันจำเป็นมากเลยนะครับ โปรแกรมนี้เพราะว่า มันรวมทุกๆโปรแกรมไว้ในตัวเดียวนะครับนะซึ่งถ้าติดตั้งอันนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือ จะสามารถเข้าเล่นเกมได้แทบจะทุกเกมเลยนะครับนะก็คือจะไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับนะปัญหาที่คนอื่นเขาจะเจอกันเราก็อาจจะไม่เจอนะครับนะ หรือถ้าเจอก็จะเจอน้อยกว่าคนอื่นเขานะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันรวมโปรแกรมไว้ให้เยอะมากๆนะครับนะ จึงแน่นอนวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆครับนี่ครับนะพิมพ์ไปว่า all in one runtime นะครับนะแล้วเข้าไปที่อันไหนวะน่าจะ อันนี้หรือเปล่า ก็อยู่ในแถวๆนี้นะครับนะผมก็จำไม่ได้แล้วใช่ป่าวะ อ่ะ อันนี้หรือเปล่านะ มันใช่เว็บของมันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เว็บของมันอย่าโหลดนะครับนะนี่ เป็นสิ่งที่สมควรรู้ไว้นะครับนะถ้าไม่ใช่เว็บของมันจริงๆอย่าไปโหลดเพราะว่าท่านอาจจะเจอไวรัสได้นะครับนะต้อง ให้แน่ใจนะครับว่าเว็บที่ท่านไปโหลดเนี่ย เป็นเว็บ ของมันจริงๆที่เขาแจกให้ฟรีนะให้เราดาวน์โหลดไปฟรีๆเป็นตัวเว็บของตัวโปรแกรมเลยเออ ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องโหลดนะครับนะยกเว้นว่ามันจะเป็นโปรแกรมที่คิดราคา โปรแกรมที่ขายอะนะแล้วเราไปโหลดเถื่อนถึงจะ ต้องเสี่ยงนะครับต้องเสี่ยงแต่ว่านี่มันฟรีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องนะครับนะเราหา เราหาหน้าเว็บที่เป็นของเว็บมันจริงๆโหลดเอานะครับนะพวกโปรแกรมฟรีเนี่ยอย่าไปโหลดเว็บอื่นนะครับ ไม่งั้นท่านอาจจะงานเข้าได้นะครับนะโอเค อยู่แถวๆนี้นะครับนะ น่าจะเป็นเว็บเมื่อกี้ละมั้งโอเคครับพอเราดาวน์โหลดมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้มา แล้วก็กดเข้านะครับนะกดเข้าคลิกเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่านี่ มันอยู่ในแฟลชไดรฟ์ผมนะครับผมดึงเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์แล้ว เพราะว่าเผื่อวันไหนคอมพังคอมเจ๊งต้อง รี Windows ใหม่หรือ มีโอกาสซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ก็จะได้ ใส่ไปเลยนะครับนะ โอเค ก็รอแป๊บหนึ่งนะจะนานหน่อยเพราะมันดึงออกจากแฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์กากะ โอเค โอเคกดใช่ไป โอเคครับมาแล้วนะครับนะคราวนี้พอมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้น ตรงเนี้ยนะครับตรงแถบตรงเนี้ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย นะครับนะมันจะขึ้นโปรแกรมที่เราไม่มี มาเป็นตับเลยนะครับนะถ้าเกิดเราลง Windows ใหม่เนี่ยมันจะมาเป็นตับเลยแล้วเราก็กด install ไปนะแล้วมันก็จะ ติดตั้งให้ครบหมดทุกโปรแกรมเลยแต่นี่ผมติดตั้งไปแล้วไงพอมันตรวจสอบปุ๊บมันก็เลย ไม่มีนะครับนะไม่มีให้เลยสักตัวนะเพราะว่าผมติดตั้งหมดแล้วโอเคแล้วก็ออกไป แต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งหรือว่าติดตั้งไปแล้วแต่ว่ากลัวว่าติดตั้งไม่ครบนะครับนะก็ สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ไปได้นะครับนะ แล้วก็เอามาติดตั้งในเครื่องของตัวเองนะ แล้วมันจะติดตั้งโปรแกรมที่เราขาดหายไปแต่เราไม่รู้นะครับนะก็คือ สำหรับคนที่ ใช้คอมพิวเตอร์มานานแล้วแล้วก็ มีเกมหลายๆเกมที่ตัวเองโหลดมาแล้วไม่สามารถเล่นได้นะครับนะแต่ว่า แบบว่ายังไงเล่นไม่ได้แล้วก็ หาทางแก้ไม่ได้นะครับนะก็ มาลองโหลดโปรแกรมนี้ดูเพราะว่าท่านอาจจะขาดโปรแกรมไปสัก สองสาม ตัวนะครับที่มันจำเป็นในการเล่นเกมเกมนั้นนะครับนะรับรองเลยว่าถ้าท่าน ติดตั้งไปแล้วเนี่ย ท่านน่าจะเล่นได้นะเพราะว่าผมก็ เล่นได้ แทบทุกเกมนะครับยกเว้น บางเกมที่มันมีปัญหาแบบว่ามีโปรแกรมครบแล้วแต่ว่า เราไม่สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าผมก็มีวิธีแก้เหมือนกัน ซึ่งก็ผมได้ ทำคลิปลงไปแล้วนะครับสำหรับคนที่มีโปรแกรมครบหมดทุกโปรแกรมแต่ว่า ไม่สามารถเล่นเกมเกมนั้นได้นะครับไม่สามารถรันมันขึ้นมาได้หรือว่ารันขึ้นมาแล้วมันเกิดปัญหานะครับนะเพราะว่าโปรแกรมท่านไม่ครบ หรือโปรแกรมท่านครบแต่ว่า มันเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย ซึ่งท่านก็สามารถแก้ได้ใน วิดีโอที่แล้วนะครับที่ผมสอนไป เอาง่ายๆเลย ถ้าโปรแกรมไม่ครบให้ติดตั้งตัวนี้นะครับนะ แต่ถ้าท่านมีโปรแกรมในการเล่นเกมครบหมดทุกโปรแกรมแล้วก็ให้ทำตามวิธีของคลิปก่อนหน้านี้ที่ผม ได้ทำการ สาธิตไปนะครับ โอเคนะ ถ้างั้นก็ได้เวลาอันสมควร <coughs> ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับนะ ที่จะต้อง ขอกล่าว คำว่า ลาแล้วนะครับ บ๊ายบายจ้า